เป็นไปได้ไหมว่าอยากจะเปรียบเปรยเซียนใหญ่เนี่ยเป็นพระเจ้าอยู่ในสนามมวยแห่งนี้เหมือนเป็นคนกำหนดได้ทุกอย่างเลย คนไทยต่อยเนี่ย ต่อยเพื่อเอาชีวิตรอด ก็รู้สึกว่าวงการมวยไทยเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ และหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับคือเรื่อง Hurt Like Hell เจ็บเจียนตายนะครับผม ซึ่งเป็นหนังที่ฉายทาง Netflix นะฮะ เป็น Netflix Original นะครับผม มีอยู่ 4 ตอนด้วยกันนะฮะ เรื่องย่อคร่าวเรื่องนี้เนี่ยเขาพูดถึงกีฬามวยไทยที่มีการพนันอยู่เบื้องหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนักมวยเองที่ล้มมวย โปรโมเตอร์เซียนมวยที่เล่นการพนัน หรือแม้แต่กรรมการที่มีส่วนเกี่ยวพันด้วย คือทุกคนเนี่ยล้วนมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันอยู่นะครับ ซึ่งในตัวหนังเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันสนุกนะ เพราะว่ามันเล่าควบคู่ไปกับคนที่มีประสบการณ์จริงในนั้น เอามานั่งสัมภาษณ์กันเลย คนที่สูญเสีย คนที่ทำงานอยู่ในวงการมวยไทย แล้วก็พูดถึงกรณีมวยเด็กด้วยนะครับ และมันก็สะท้อนสังคมถึงคุณภาพชีวิตของ เด็กในครอบครัวหนึ่งที่ทำไมจะต้องมาชกมวยแทนที่จะไปเรียนเหมือนกับคนอื่นเขา หรือว่ากฎหมายที่ให้เด็กมาต่อยกันเนี่ย มันถูกต้องแล้วหรือเปล่า มันถูกศีลธรรมไหม มันใช่สิ่งที่เด็กควรจะมาทำหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าตั้งคำถามหลังจากที่ดูหนังจบนะครับผม และถึงแม้ว่าซีรีส์ชุดนี้จะมี 4 ตอนนะครับ แต่แต่ละตอนเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างจะจบสมบูรณ์ในตอนของมันเองนะ แต่ถ้าเราดูต่อไปเรื่อยตอน 2 ตอน 3 ตอน 4 เนี่ย มันก็จะเชื่อมโยงถึงตอนก่อนหน้าอยู่เรื่อยๆนิดๆหน่อยๆ ซึ่งผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์ดีเหมือนกันนะ ในจำนวน 4 ตอนทั้งหมดเนี่ยผมชอบตอน 1 ตอน 2 ที่สุดแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งเขาพูดถึงศัพท์ของพวกเซียนมวยด้วยไม่ว่าจะเป็นขายเบอร์ หรือว่าสัญลักษณ์มือ อย่างเงี้ย คือเราไม่รู้มาก่อนไง แล้วพอเขาเล่าเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหนังเรื่องนี้มันดีวะเฮ้ยมัน research ข้อมูลมาดีจังวะ แล้วคืออาจจะเป็นเพราะมันมีเหตุการณ์ที่มันค่อนข้างจะรุนแรงด้วย แต่ผมไม่เล่าแล้วกันนะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าโอ้โฮตอน 1 กับตอน 2 นี่มันแบบมีความลุ้นระทึกอยู่อะแต่พอมาตอน 3 ตอน 4 เนี่ยมันพูดถึงมวยเด็ก เหตุผลว่าทำไมเด็กจะต้องมาต่อยมวย มีครอบครัวที่ไม่ดีอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยเหมือนได้ยินมาบ่อยแล้ว แต่ผมก็เข้าใจนะว่ามันอาจจะ based on true story มีเรื่องราวแบบนี้อยู่จริง ๆ แต่มันเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยเคยได้ยินมาก่อนอยู่แล้ว มันก็เลยอาจจะยังไม่รู้สึกสนุกเท่ากับการแฉเบื้องหลังที่มันดูdark ๆโหดๆเหมือนกับตอน 1 ตอน 2อะนะ แต่ในเรื่องของ production นะครับผมบอกเลยว่าโอ้โฮงานถ่ายคือเนี๊ยบมาก การจัดแสงสวยมากๆ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมีความแบบ มันกริบไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันเลยดูแบบแข็งๆไปหน่อยนะครับผม คือมันสวยแหละ แต่มันแบบ มันแข็งๆอะ <laughs> และหลังจากนี้นะผมก็จะมารีวิวของแต่ละตอนนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า แต่ละตอนมันอาจจะมีแบบสปอยนิดๆหน่อยๆนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปดูก่อนได้เลยนะฮะแต่ผมบอกก่อนนะครับว่านี่ผมไม่ได้จะมาสปอยนะครับผมอาจจะมาพูดในมุมของ production แล้วกันนะว่าผมชอบอะไรประมาณไหนนะนี่ฮะอันนี้ก็คือเป็นบ้านเขานะครับซึ่งก็แบบดูแบบ ดูเรียบร้อยแบบดูเนียนกริบไปหมดเลยนะเนี่ยทุกอย่างดูวางแบบสวยงามหมดเลยอันนี้เนี่ยผม ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาแบบว่ามันเป็นแสงธรรมชาติจริงหรือเปล่าแต่ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะแบบยิงไฟเข้ามาจากด้านหลังนะครับผมแม่งเลยไปเป็นริ้วๆกับกระจกอีกซึ่งแบบมันสวยอะแล้วเขาก็เอากระจกตรงนี้มาวางนะครับผมยิ่งทำให้เห็นเหมือนแบบภาพสะท้อนด้านข้างอะคือมันก็ดูไม่แข็งนะพอมันเอากระจกมาวางตรงนี้แล้วไอ้กระจกตรงนี้เนี่ยแม่งก็มีสะท้อนความลึกของห้องนี้เข้าไปอีกอะ มันเลยแบบ โหเขาจัดวางเฟรมได้แบบสวยอะอันนี้นะครับเขาก็เหมือนแบบสัมภาษณ์เซียนมวยนะฮะว่าแบบข้างในเป็นยังไงพูดถึงเทคนิคอะไรเงี้ยแล้วพอมาดูฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่เซียนมวยรุ่นเล็กเนี่ยมาคุยกับเซียนมวยรุ่นใหญ่นะฮะเราจะเห็นนะครับว่าเขาจัดแสงได้แบบโหโคตรโคตรหนังไซไฟอ่ะมีทั้งแสงแดงแสงม่วงแสงเขียวแสงเหลือง แสง flare สีฟ้าแล้วก็ตรงเนี้ยก็เป็นแบบฝุ่นๆละอองละอองเขียวๆเข้ามาซึ่ง เอาจริงนะสนามมวยจริงๆอ่ะ เท่าที่ผมดูในทีวีมันไม่น่าจะมีการจัดแสงแบบนี้นะแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกขัดอะไรตอนที่ผมดูหนังนะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือผมชอบนะครับผมมันสวยดีอ่ะ มันแปลกตาดีมันไม่เหมือนกับที่เราเห็นตามทีวีที่จะเป็นแสงขาวๆส้มๆนวลๆแค่นั้นน่ะนะ
หรือเราจะสามารถตีความได้ไหมว่าการที่เขาใช้สีเยอะขนาดนี้เนี่ยเขาอยากจะให้ไปคล้ายๆกับคาสิโนที่ลาสเวกัสหรือเปล่าที่มีการใช้สีนีออนเยอะๆเหมือนกันเป็นแหล่งการพนันเหมือนกันนะครับ
อ่ะแล้วอย่างฉากสัมภาษณ์พี่คนนี้เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรนะน่าจะเป็นกรรมการมั้งเขาก็เหมือนแบบหยอดไฟเข้ามาข้างหลังนะให้มันแบบข้างหลังมันไม่ได้มืดซะทีเดียวอ่ะเนี่ยมันมีความไล่ระดับนะตรงนี้จะสว่างแล้วค่อยๆไล่มาตรงนี้ดำๆแล้วก็จะมีกระจกอยู่ด้วยนะ ยังไงก็จะมีกระจกให้แบบมันสะท้อน ให้มันเห็นมิติอะไรบางอย่างนิดนึงอ่ะเนี่ยอย่างฉากนี้เนี่ยเห็นชัดเลยนะครับว่าแบบมีกระจกสะท้อนอยู่ด้านหลังด้วยนะ ซึ่ง ผมคิดว่าเขาคงจะซ่อนความหมายอะไรบางอย่างเอาไว้อยู่เหมือนกันนะหรือว่าวางไว้สวยๆก็ไม่รู้ <laughs> แต่มันสวยนะไอการมีกระจกวางให้มันเหมือนสะท้อนอะไรบางอย่างอยู่อะ ซึ่งตรงนี้จัดแสงแน่ๆแหละผมมั่นใจเลย แล้วก็มีแสงจากข้างนอก ตรงนี้เข้ามาอีก ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าจัดหรือเปล่าแต่เนี่ยอยู่ในความที่ผมบอกว่ามันแบบเนียบมากอะงานสร้างเขาเนียบสุดๆอะการจัดไฟเขาแล้วก็ของพวกนี้ก็มาวางให้เห็นว่า มีเรื่องราวของแบบเนี่ยมีกระสอบทรายมีถ้วยมีเข็มขัดมีขวดน้ำอะไรเงี้ยและอย่างฉากที่ พัดเซียนมวยรุ่นเล็กกำลังเหมือนแบบดูมวยอยู่เนี่ยคือเราจะเห็นนะเขาว่าเขาอะตั้งใจจัดไฟให้ส่องมาที่พระเอกคนเดียวเลยนะโอเคอันนี้คนอื่นอะมันอาจจะมีโดนแสงด้วยก็ตามแต่คือ ตั้งใจจะให้แสงมาตกที่ด้านหลังของพัด เน้นๆเลยแล้วซึ่งผมว่าแม่งเท่มากอะ คือคนอื่นเนี่ยแม่งเป็นดำๆเนี่ยดูรอบๆดิแม่งดำจนแทบจะมองไม่เห็นหน้าแต่แบบ เหมือนหนังมันให้อยากให้เราโฟกัสกับ พระเอกคนนี้คนเดียวอ่ะ คือเขาใช้แสงในการเล่าเรื่องด้วยนะไม่ใช่แค่การถ่ายอย่างเดียวมันเลยคิดว่าการจัดแสงของหนังเรื่องนี้นี่แม่งแบบมันมีอะไรมากกว่าแค่ถ่ายอ่ะเราจะเห็นชัดๆเลย ส่องมาที่ด้านหลังของพัดอ่ะเนี่ยอันเนี้ยเราก็จะเห็นได้ว่า รอบๆเนี่ยแม่งไม่โดนไฟเลยนะไฟมันจะมาส่องมาที่ เซียนมวยรุ่นใหญ่คนนี้คนเดียวคือเหมือนแบบ อยากจะให้คนดูเนี่ยโฟกัสแค่2คนนี้เด่นๆไปเลย อย่างเท่เลยข้างหลังเป็นสีส้มข้างหน้าแบบมีความแบบย้อมให้มันเขียวๆนิดๆอ่ะพอมันสีคู่ตรงข้ามกันมาตีกันเนี่ยมันเลยดูมีความแบบ thriller นะ จะสังเกตได้นะครับพวกหนัง thriller หนังระทึกขวัญเนี่ยเขาจะใช้แบบสีลาวๆเนี่ยเขียวๆฟ้าๆเนี่ย
แล้วมาดูการจัดไฟในช็อตนี้นะครับผมรู้สึกว่าเขาตั้งใจจะให้ไอเซียนใหญ่ที่นั่งอยู่ตรงกลางภาพเนี่ยได้รับแสงไฟไปเต็มๆนะฮะมันเหมือนกับว่าเป็นไปได้ไหมว่าอยากจะเปรียบเปยเซียนใหญ่เนี่ยเป็นพระเจ้าอยู่ในสนามมวยแห่งนี้เหมือนเป็นคนกำหนดได้ทุกอย่างเลยซึ่งผมก็คิดว่าไอ้ไฟตรงดวงนี้เนี่ยมันมีพลังมากๆเลยนะและยิ่งตอนท้ายที่เบรกมันพูดกับเพื่อนว่าเนี่ยถ้ามึงยอมมันนะมึงก็ต้องอยู่ใต้ตีนมันซึ่งจะเป็นไปได้ไหมว่าการที่พระเอกไปท้าทายไอเซียนใหญ่เนี่ยก็เหมือนแบบไปท้าทายพระเจ้านะครับผมและสุดท้ายเนี่ย ขอไม่เล่าแล้วกันนะเดี๋ยวจะหาว่าสปอยนะครับผม
และพอมาซีนที่สัมภาษณ์คนนะครับเราจะเห็นได้เลยว่า ทุกคนที่โดนสัมภาษณ์เนี่ยจะสว่างหมดเลยนะไม่มีใครนะครับที่มาสัมภาษณ์แล้วแบบมืดๆอย่างคนเนี้ยเนี่ยก็สว่างเหมือนกันเป็นเซียนมวยเป็นเจ้าของค่ายมวยซึ่งมันแตกต่างจาก ใน โลสนามมวยที่เนี่ย แทบจะไม่เห็นหน้าคนอื่นนะเห็นหน้ากันบางๆเบาๆมากๆซึ่งผมก็ เดาเอาเองว่าเขาอยากจะสื่อสารหรือเปล่าว่าเรื่องราวในสนามมวยเนี่ยมันเรื่องราวที่ค่อนข้างแบบ dark เรื่องราวที่ น่ากลัวซ่อนอยู่ในนั้นน่ะแต่เหล่าคนที่โดนสัมภาษณ์เนี่ยเป็นที่ที่เหมือนแบบเปิดเผยความจริงเห็นความสว่างอะไรเงี้ยผมเลยบอกไงว่าหนังเรื่องนี้มันเหมือนเขาใช้การจัดไฟเนี่ยมาเล่าเรื่องด้วยนะซึ่งหนังเนี่ยมันก็จะเล่าด้วยว่าทำไมตัวเอกซึ่งเป็นแค่เซียนมวยเล็กๆเนี่ยทำไมถึงกล้าเสี่ยงไปลุยกับเซียนมวยรุ่นใหญ่เขามีภาระเขามีหน้าที่เขามีเหตุผลอะไรถึงทำไมต้องเสี่ยงแบบนั้นอะไรอย่างนี้นะ จบสักประมาณเท่านี้แล้วกันนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสปอยตอนจบสำคัญไปนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเข้มข้นไปด้วยดราม่า เข้มข้นไปด้วย thriller ซึ่งแม่งสนุกอะตอนหนึ่งนี่คือมันจบแบบสมบูรณ์มากเลยนะ อ่ะไปตอนต่อไปดีกว่านะครับ แล้วพอมาตอน2นะครับเขาก็จะพูดถึงในมุมของกรรมการนะฮะว่าต้องเจอหน้าที่เจออะไรที่มันแบบเวรตะไลแค่ไหนนะฮะเขาก็จะเอาคนที่เกี่ยวข้องกับกรรมการเนี่ยมา นั่งพูดนะครับโปรโมเตอร์ คุณหมออะไรเงี้ย ว่ามันมีเรื่องราวในนั้นในดูดีการจัดแสงเขาโอ้โห
เป็นสนามมวยที่อวกาศมากๆไอเซียนมวยรุ่นใหญ่เนี่ยคุยกับใครบางคนอยู่เนี่ยแล้วเขาก็ใช้แบบไฟสีแดงสาดเข้ามานะครับไม่รู้สึกว่าแบบโอ้ซีนนี้แม่งดูน่ากลัวซึ่ง EP 2เนี่ยนอกจากจะพูดถึง part กรรมการแล้วเนี่ยก็พูดถึงพี่เลี้ยงนักมวยเซียนพนันที่มันอยู่เบื้องหลังการตัดสินน่ะกลายเป็นว่าการต่อยมวยของนักมวย2คนเนี่ย มันไม่ได้แบบต่อยด้วยความซื่อตรงต่อยด้วยความจริงใจแต่มันต่อยด้วยการที่มันมีคนบงการอยู่เบื้องหลังและไอ้เบื้องหลังนั้นมันก็คือเงินมหาศาลที่คอยควบคุมวงการมวยไทยอยู่อ่ะซึ่ง EP 2เนี่ยมัน dark มากเลยนะมันทำให้เรารู้สึกว่า วงการมวยไทยเนี่ยแม่ง run ด้วยการพนันอย่างเดียวเท่านั้นเลยเหรอและ นักมวยเนี่ย คือกลายเป็นเหมือนแบบเครื่องมือหากินของเซียนพนันเท่านั้นเองเหรอ ก็จริงๆก็มีความน่าเศร้านิดๆเหมือนกันนะอ่ะเราไปต่อตอน3กันดีกว่าครับอ่ะพอมาตอน3นะครับก็จะพูดถึงมวยเด็กนะครับผมแล้วก็สัมภาษณ์นักมวยนะฮะที่สมจิตจงจอหอนะครับผมอ่ะจานจัดแฟนเขานี่แม่งเท่มากนะดูดิอันนี้ก็มีกระจกอีกแล้วนะครับผมเนี่ยมีกระจกซ่อนอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะแต่นี้ไม่ได้2คนนะครับผมแล้วไฟเนี่ยข้างหลังเขาก็ ไม่ปล่อยให้มันมืดไปหมดนะครับผมเขาก็ยังเอาไฟมาส่องให้มันกระทบกับล็อกเกอร์เก็บของอยู่เสมอๆนะตรงนี้แบบให้มัน มีระยะเข้ามานะเพราะว่าพี่สมจิตเนี่ยเขานั่งอยู่ข้างหน้าไงพอมีไฟเข้ามามันก็รู้สึกได้ถึงแบบความลึกอะความลึกของภาพเนี่ยแล้วก็ มีแสงจากด้านบนส่องเข้ามาด้วยนะมีหลายระดับเลยนะ พี่สมจิตนั่งอยู่ด้านหน้าไฟจากข้างบนตรงกลาง ข้างหลัง ส่องให้เห็นความลึกของ ล็อกเกอร์และไอ้ยิ่งไอ้ยิบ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 ตรงนี้อีกแม่งก็ยิ่งไกลเข้าไปอีกซึ่งมันสวยนะ ถ่ายสวยจริงนะทีมนี้แล้วก็พูดถึง ครอบครัวของเด็กชายที่พ่อไม่เอาไหนแม่ก็ทำงานอยู่คนเดียวเลี้ยงครอบครัวและอย่างซีนนี้มันก็เล่าเรื่องนะครับผมว่า เด็กคนนี้เนี่ยแม่งต้องแดกข้าวกับไข่พะโล้เท่านั้นนะฮะแล้วก็น้ำมันก็เป็นน้ำเปล่านะครับผมแตกต่างกับเด็กวิ่งสองคนนี้นะที่แดกข้าวแล้วก็ได้แดกน้ำสีด้วยเนี่ยน้ำลำไยมั้งเนี่ยคนอื่นเป็นแดกน้ำสีหมดเลยนะอันเนี้ยเด็กคนนี้น้ำชา น้ำลำไยน้ำชาน้ำชาเนี่ยแล้วเขาแบบเป็นระยะหมดเลยนะนี่น้ำชาไกลๆ กลางใกล้มี หมวดเชียนเนี่ย <laughs> มีน้องเชียนเนี่ยคนเดียวที่แบบแดกน้ำเปล่าแล้วพี่คนนี้ก็โคตรจะเท่เลยนะครับพี่ชัยนามผมจำชื่อจริงไม่ได้แต่เขานามสกุลชัยนามและเรื่องราวของนักมวยเด็กเนี่ยมันก็สะท้อนครอบครัวว่าทำไมเขาต้องมาต่อยมวยมีพ่อไม่เอาไหนแม่ต้องทำงานอยู่คนเดียวหามรุ่มหามค่ำ พอตกเย็นพ่อแม่งเอาแต่แดกเหล้าจนทำให้เด็กคนหนึ่งต้องไปต่อยมวยแล้วมันก็มีคำพูดหนึ่งของเพื่อนผมที่เคยคุยกันเล่นๆนะครับผมจำฝังใจเลยนะ แม่งบอกว่ารู้ไหมทำไมนักมวยฝรั่งที่มาต่อยมวยไทยเนี่ยไม่มีทางเก่งเท่ากับคนไทยเพราะว่าฝรั่งที่เข้ามาต่อยเนี่ยมันต่อยเล่นๆต่อยอรางวัลต่อยชิงชนะเลิศแต่คนไทยต่อยเนี่ย
ต่อยเพื่อเอาชีวิตรอดความมุ่งมั่นเนี่ยมันต่างกัน ก็เลยแบบเชี่ย แม่งจริงว่ะมันคำนี้มันดุดันอะ passion มันต่างกันอะคือแบบต่อยเอาสนุกกับต่อยเพื่อเอาชีวิตรอดอะซึ่ง EP นี้ก็จะพูดถึงการต่อสู้ของเด็ก แล้วก็ครูฝึกที่พยายามหาผลประโยชน์จากนักมวยเด็กซึ่งผมว่าประเด็นนี้มันก็พูดยากเหมือนกันนะมันอาจจะไม่ได้บอกว่าใครดีหรือไม่ดีเพราะว่ามันก็ต่างสมประโยชน์ทั้งคู่นะ เพราะว่า ตัวเด็กเนี่ยก็ได้ที่หลับนอนได้ข้าวกินได้ซ้อมมวย ไปต่อยมวยชนะได้ตังค์มาด้วยส่วนครูฝึกได้สอนเด็กให้เป็นมวยแล้วก็เอาเด็กตัวเองเนี่ยไปเล่นการพนันได้ตังค์กลับมาซึ่งไอ้ตังค์นั้นมันก็เอามาเลี้ยงดูเด็กคนนี้มันก็กลายเป็นแบบระบบนิเวศที่ต่างคนต่างแบบโอเคทั้งคู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือเราจะสามารถสะท้อนความยากจนของครอบครัวนี้เชื่อมโยงไปกับรัฐสวัสดิการที่ดูแลประชาชนได้ไม่ทั่วถึง ดูแลประชาชนที่ฐานะยากจนได้ไม่ดีหรือเปล่า ผมว่ามันก็น่าตั้งคำถามเหมือนกันนะแต่ตอนจบของ EP นี้เป็นไงก็ไปดูกันเองนะครับผมไปดู EP 4 ต่อเลยแล้วกันนะ แล้วมา EP 4 นะครับก็เป็นเหมือน EP ที่สรุป เรื่องราวทั้งหมดนะครับว่ามันจะลงเอยประมาณไหนนะนี่ก็สัมภาษณ์ครูฝึกมวยไทยนะครับก็จะเห็นว่าแสงนั้นก็มากระทบล็อกเกอร์เหมือนเดิมแล้วก็มีกระจกอีกแล้วนะครับผมว่ามันจะต้องมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ในนี้แน่ๆเลยแล้วพอมาซีนนี้เนี่ยเขาก็สัมภาษณ์นักมวยนะครับที่ได้กระทำการบางอย่างไปซึ่งตอนนี้เขาโตมาแล้วนะซึ่งผมรู้สึกว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ย เขาคนนี้มาสัมภาษณ์ เลยว่ะหน้าตาเนี่ยความรู้สึกเขาเนี่ยรู้สึกยังไงอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์นะซึ่งตอนที่ผมดู EP 3 เสร็จเนี่ยผมรู้สึกว่า อยากเห็นคนที่นักมวยในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมาสัมภาษณ์ตอนโตเป็นไงแล้วเขาเอามาสัมภาษณ์ด้วยนะผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะครับผมแล้วตอนช่วงท้ายๆเนี่ยก็มีเหมือนกับครอบครัวนึงพาลูกมา สมัครเป็นนักมวยนะครับผมซึ่งไอเด็กคนนี้เนี่ยก็เหมือนแบบขี้โม้ขี้โม้ด้วยนะผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเขาจะพยายามจะทำให้เหมือนอิงให้เป็นเหมือนว่าต้นกำเนิดของคุณสมรักคำสิงห์หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้นะซึ่งมันก็มีค่าแรกเข้าให้ลูกได้เป็นนักมวยอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็อาจอยากจะพูดถึง วงจรมวยที่มันแบบไม่มีสิ้นสุดอะพอมีเด็กรุ่นใหม่มาก็มาต่อยมวยแล้วก็เอาเรื่องราวจริงๆนะมา ถ่ายทอดให้ฟังนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบก็ชอบเหมือนกันนะแล้วก็รู้สึกว่าวงการมวยไทยเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆซึ่งสรุปโดยรวมนะครับผมว่าซีรีส์ชุดนี้นี่สนุกเลยนะอาจจะมีบาง EP ที่ drop ลงไปบ้างนะครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมอยากเห็น EP 1 EP 2เนี่ยสร้างเป็นหนังยาวไปเลยดีกว่านะ มันจะได้แบบ เหมือนอิ่มๆกว่านี้นะฮะในเรื่องของ production เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อการร้อยเรื่องราวการจัดไฟ การถ่ายทำอะไรเนี่ยโหถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีมากๆเลยนะครับผมยังไงก็อยากให้เพื่อนๆไปหาลองดูกันนะฮะมันไม่ค่อยมีบ่อยนะครับกับหนังที่พูดถึงวงการ dark ของมวยไทยนะและหนังเรื่องนี้ผมให้คะแนนไปที่
7.5 คะแนนครับ และทุกท่านที่ชอบคลิปนี้และอยากจะสนับสนุนผมนะครับเห็นป้ายนี้ไหมครับผมเขียนเอาไว้ว่าพื้นที่โฆษณานะฮะใครสนใจอยากจะมาลง support ผมก็ติดต่อมาในเพจได้เลยนะครับผมหรือว่าอยากจะสนับสนุนผมด้วยการกดสมัครสมาชิก หรือว่ากดปุ่มจอยก็ได้เช่นกันนะฮะสมัครสมาชิกเดือนละ 50 บาทเท่านั้นนะครับผมอุ้มช่วยให้ช่องนี้อยู่รอดไปนานๆนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ